สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับตรงประเด็นในช่วงวิเคราะห์ข่าวเด่นทางช่องตรงไปตรงมาทีวีสำหรับวันอังคารที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผมจำนงค์ไชยมงคลนะครับวันนี้เรามาพบกันหลังจากที่วันนี้ถ้าเราดูแต่เช้า หลายหลายสถานีมีการถ่ายทอด กรณีการฉีดวัคซีนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลื่อนมานานครับ เลื่อนมาตั้งแต่ประกาศครั้งแรกว่าจะมีการฉีดวัคซีนเป็นคนแรกของประเทศไทย สุดท้ายนะด้วยความเป็นโรคหลายโรคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา <laughs> บางคนบอกว่าสองโรคบางคนบอกว่าสามโรค นะแต่ผมก็เห็นว่าเป็นสามโรคนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลยไม่กล้าฉีดวัคซีนเข็มแรกของประเทศไทยทั้งๆที่ผู้นำประเทศหลายๆประเทศเขากล้าที่จะฉีดโรคแรกที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคือโรคเลื่อน โรคเลื่อนอาจจะมาทีหลังนะ โรคตา ใช่ไหม <laughs> โรคตากับโรคอะไรนะลืมไปแล้ว <laughs> ใครตอบได้บ้าง พลเอกประยุทธ์เนี่ย เป็นโรคอยู่สามโรค นะหนึ่งคือโรคตา สองคือโรค สามคือโรคเลื่อน นะใครตอบได้บ้างนะเป็นอยู่สามโรคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหลังจากเป็นโรคตา แล้วก็มาเป็นโรคปอด <laughs> หลังจากเป็นโรคปอดสุดท้ายก็กลับกลายเป็นโรคเลื่อน เลื่อน ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ ประกาศชัด แต่ก็เลื่อน เหตุผลที่อ้างก็คือว่า วัคซีนที่เข้ามา ครั้งแรกเนี่ยครับมันไม่ใช่เอสตราเซเนกา แต่มันเป็นชิโนแวคทั้งทั้งที่รู้อยู่แล้วครับ ว่าชิโนแวคมันเข้ามาก่อนก็ประกาศไปก่อนเพื่อหมอจะได้บอกว่าเฮ้ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่าฉีดนะอันนี้เขาใช้สำหรับฉีดคนที่อายุไม่เกินหกสิบ อ่า นะเพราะของคุณเนี่ยมันเกินหกสิบอย่าไปฉีดรู้อยู่แล้วครับก็ประกาศผมจะฉีดเข็มแรกสุดท้ายก็กลายเป็นโรคเลื่อนตามมา เลื่อนมาเป็นวันที่สิบสองมีนาก็ประกาศดีกว่าเอาละเอสตราเซเนกาเข้ามาแล้ว นะผมนี่แหละครับจะเป็นนายกรัฐมนตรี ฉีดเข็มแรกไม่ใช่คนแรกแล้วนะเข็มแรกคือกำหนดวันที่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรากฏว่า ก่อนถึงจะฉีดนี่แหละก่อนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะฉีด นะปรากฏว่าได้ข่าว นะจากบางประเทศบอกว่าเอเอสตราเซเนกาเนี่ยนะมันมีผลต่อการเป็นลิ่มเลือดว่างั้น นะก็กลับกลายพลเอกประยุทธ์กลายเป็นโรคปอดขึ้นมาฮะกับโรคตาขึ้นมาอีก นะปอดแหกกับตาขาวเนี่ย ก็สุดท้ายก็ลามไปที่โรคเลื่อนครับ <laughs> สามโรคครบทุกงวด แล้วก็เลยเลื่อนมาวันนี้แหละ ตอนเช้านะประมาณเกือบเกือบเก้าโมง ก็มีการฉีดเข็มแรกให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโอ้โหนะครับแก ทหารเนี่ยกลัวอยู่สองอย่างนะครับหนึ่งกลัวเข็มสองกลัวเมีย <laughs> หนึ่งกลัวเข็มสองกลัวเมียทหารพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ฉีดไปเข็มแรกหลายคนบอกว่าเอาละงานนี้หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฉีดแล้ว อะไรจะเกิดขึ้นหรือไม่จะมีผลข้างเคียงหรือไม่ นะบางคนก็ให้ดอกไม้บางคนก็ให้หลายๆอย่างนะ นะให้ฝาโรงก็มีเอาก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่นะใครอยากจะให้เป็นอะไรนะฮะตราบใดที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังเป็นนายกรัฐมนตรีก็จะมีสามโรคอยู่ตลอด นะจะว่าแกปอดแหกก็ไม่ใช่นะเวลาจับกลุ่มแกนกลุ่มแกนนำนี่นะเออไม่ค่อยปอดแหกนะ หรือก็จะมีอยู่บ้างเหมือนกันนะช่วงดวงตกเนี่ยก็ไม่กล้าใช้มาตรการที่แข็งๆแต่พอดวงขึ้นเนี่ยนะแกก็จะใช้มาตรการแข็งๆนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเอาละนี่ก็เป็นเรื่องของการฉีดวัคซีนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับที่ฉีดไปแล้วหลังจากนี้ก็ต้องรอเข็มสองว่าเข็มสองนี่จะฉีดแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ใช่อะไรท่านผู้ชมฮะการที่นายกรัฐมนตรีกล้าฉีดวัคซีนเนี่ยมันจะสร้างความเชื่อมั่นได้คือพูดง่ายๆถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาปอดแหกกลัวแล้วเนี่ยประชาชนที่ไหนจะกล้าฉีด ถูกไหมครับอันนี้เป็นในเชิงจิตวิทยา นะในเชิงจิตวิทยาและสำคัญคือเป็นการยืนยันด้วยว่าคุณบอกว่าชัวร์ นะเพราะคุณเอาแอสตราเซเนกาเข้ามาช้าแต่ว่าแม่ช้าๆแล้วมันชัวร์แต่ชัวร์อะไรล่ะครับชัวร์แล้วไม่กล้าฉีดก็กลับกลายเป็นเรื่องที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์กัน นะบอกว่าไม่กลัวไม่กลัวแต่ข้าพเจ้าไม่ฉีดหรอกนะจนกว่าจะมั่นใจซะก่อนไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ชัวร์ครับ นะพอได้ข่าวนิดเดียวสะกิดเมื่อวานเนี่ยถ้าสมมติมีข่าวมาอีกนะ คนฉีดแอสตราเซเนกาอาจจะเป็นลมสมมติอย่างเงี้ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็อาจจะเป็นโรคเลื่อนอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานหรือวันนี้เนี่ยนะครับนะแต่บังเอิญนะครับข่าวช่วงนี้มันยังไม่มีเอาก็คอยดูผลจากตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากันแล้วกันว่าหลังฉีดไปแล้วเนี่ยนะครับจะมีความเชื่อมั่นได้ขนาดไหนเพียงใดแต่เศรษฐกิจวันนี้สังคมวันนี้นะประเทศวันนี้ยังต้องรอนะครับกระบวนการแก้ไขในเรื่องของปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนนะครับยังต้องรอแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ นะเรายังรออยู่ประชาชนยังรออยู่ประชาชนลำบากอดอยากนะครับ รัฐบาลไปคุยกับโครงการคนละครึ่ง นะโอ้โหเป็นโครงการที่เรียกว่าเป็นโครงการนิยมติดตลาดมันก็แน่นอนละครับ ไม่ใช่เขานิยมแต่เขาไม่มีจะกิน นะเมื่อเป็นโครงการประเภทแจกอย่างนี้มันก็ต้องเป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะคนไม่มีจะกินก็ต้องหาไขว่คว้าแต่ไม่ใช่โครงการนิยม ไอ้นิยมนั่นหมายความโครงการมันดีครับ โครงการมันสร้างฐานะสร้างรายได้ นะสร้างอนาคตให้กับประชาชนในชาติแล้วก็เป็นโครงการที่ยั่งยืน อันนั้นต่างหากเราอย่างโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคอย่างเงี้ยใครกล้าลบไหมล่ะ เออแม้กระทั่งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอนมาแรกๆจำได้ไหมฮะ นะมีข่าวคราวเรื่องจะยุบโครงการสามสิบบาทแกบอกโอ้ยจะไปหาเงินมาจากไหน นะ อะไรแจกกันแค่สามสิบบาทอะไรทำนองเนี้ย นะเอาไปเอามาสุดท้ายปรากฏว่าโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคเป็นการยอมรับของโลกเลยนะครับว่าสามารถทำได้สุดท้ายหนีไปไหนไม่พ้นอย่างนี้เขาเรียกว่าโครงการที่ประชาชนเขานิยม นะเป็นโครงการที่ยั่งยืนแต่โครงการแจกคนละครึ่งไม่ใช่โครงการนิยมนะครับไม่ใช่โครงการที่ยั่งยืน แต่เป็นโครงการที่มันจำเป็นจะต้องเอามาใช้ในภาวะที่การบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลนี้ไม่ประสบความสำเร็จในการบริหารครับแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ เจอโควิดเข้าไปพบก็เลยทรุดคนไม่มีจะใช้ จึงจำเป็นต้องใช้กระบวนการคนละครึ่ง หนึ่งก็คือดึงเงินในกระเป๋าคนบางคนนี่ออกมานะสองรัฐบาลสมทบให้ นะเพื่อประคับประคองภาวะ ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในช่วงนี้เท่านั้นครับแต่ไม่ใช่โครงการที่ยั่งยืนผมยืนยันครับไม่มีทางฮะโครงการคนละครึ่งไม่ได้ยั่งยืนนะครับ นะไม่ใช่โครงการที่ประชาชนนิยมฮะแต่เป็นโครงการที่มันมีความจำเป็นในภาวะที่คนเดือดร้อน นะประชาชนไม่มีจะกินใช้จ่ายไม่มีตังค์ก็เลยจำเป็นต้องใช้คนละครึ่งครับนะถ้ามาเทียบเมื่อวานท่านผู้ชมฮะ กรณีที่น้องเพนกวิน ซึ่งเป็นแกนนำ นะกลุ่มราษฎร ที่มีการประท้วงแล้วถูกตั้งข้อหาหลายมาตรานะครับหนึ่งในนั้นคือมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็ถูกขังอยู่ในเรือนจำ นะแต่เดิมอยู่ที่เรือนจำธนบุรี ก็จะย้ายมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร นะเรือนจำก็ย้ายมาที่นี่ปรากฏว่าเมื่อวานก็มีการ ไปศาล นะฮะไปฟ้องศาล กับเพนกวินกับกลุ่มแกนนำ เพนกวินก็ออกมาบอกว่า ไม่เป็นไร นะครับ ขังคนขังได้แต่ขังความจริงไม่ได้อันนี้น่าคิดนะครับ น้องๆเนี่ยอายุไม่ได้มากนะครับเพนกวินเนี่ย นะแต่ผมผมศรัทธาใจเขามากเลยผมพูดตรงๆนะผมผมนี่ยอมรับในใจเขาเลย นะน้องๆเนี่ยนะครับเขากล้ามาก และเมื่อวานเนี่ยครับกล้าที่จะแถลงต่อหน้าศาล นะโดยบอกว่า จะขออดข้าวประท้วง ดื่มแต่น้ำ จนกว่าจะได้รับการประกันตัวอันนี้น่าคิดมากนะครับ ชื่นชมนะครับ ไม่รู้จะพูดคำไหนขอชื่นชม จะอดข้าวประท้วง จนกว่า จะได้รับการประกันตัว นั่นหมายถึงว่าถ้าเพนกวิน อดข้าวตลอด นะครับ มันก็มีผลต่อร่างกายแน่นอนนะ จะถึงชีวิตหรือไม่ ก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วครับ ถ้าเรือนจำปล่อยให้อยู่ถึงขั้นถึงชีวิตอันนี้ก็จะเป็นข่าวอีกข่าวหนึ่งที่สะเทือนคนประชาธิปไตยครับ เพนกวินไม่ใช่โจรนะฮะ <laughs> ผมมองอย่างนั้นนะฮะเป็นนักสู้น้องๆที่มีการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเพื่อบ้านเพื่อเมืองให้เดินไปข้างหน้าแต่วันนี้เขาถูกขังอยู่อันนี้ก็เป็นเรื่องของอำนาจศาลครับ นะเราไม่ก้าวล่วงเรื่องอำนาจศาลไม่รู้จะทำยังไง นะแต่ว่าการที่เพนกวินกล้าอดข้าว นะลักษณะประท้วงจนกว่าจะรับการประกันตัวก็จะเป็น เขาเรียกว่าการอริยขัดขืนอย่างหนึ่ง นะอริยขัดขืนอย่างหนึ่งในเรือนจำซึ่งเราก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับผมไม่เคยได้ยิน มีแต่อดข้าวข้างนอก นะดื่มน้ำหรือบางคนสมัยก่อนนะครับ ใครก็ไม่รู้แล้วครับนะไปอดข้าวประท้วงเหมือนกัน นะแต่ปรากฏว่าพอดึกๆนี่นะฮะก็จะแกล้งฟุบลงไป นะเพื่อไปดูดนะเพื่อไปดูดนม <laughs> เพื่อไปดูดนมถั่วเหลืองครับ เขาส่งข่าวมาแหมแกล้งฟุบลงไปหน่อยแล้วไปดูดนมนะฮะให้มีกำลังวังชา นะแกล้งฟุบลงไปแต่ข้างล่างความจริงคือนมกล่องแล้วก็หลอดโผล่เข้ามา <laughs> แต่ก่อนก็มีเกมประเภทอย่างนี้แต่ในเรือนจำคงไม่หรอกครับ นะอันนี้ก็ขอชื่นชมและคอยดูต่อไปว่าหลังจากอดข้าวประท้วงแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง นะในซีกประชาธิปไตยก็ยังต่อสู้กันครับตราบใดที่ บ้านเมืองเราอย่างนั้นไม่เป็นประชาธิปไตย บ้านเมืองเราต้องการที่จะลากอำนาจต้องการที่จะสืบทอดอำนาจโดยรัฐธรรมนูญปีหกสิบ ประชาธิปไตยไม่สามารถเดินไปได้ครับ การพัฒนาชาติ การพัฒนาบ้านเมือง หลักประกันของประชาชนในอนาคตตอบไม่ได้หรอกครับ นะถ้าเราไม่มีการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง อย่างใช้สวสองร้อยห้าสิบคนมาสืบทอดอำนาจนายกรัฐมนตรีโดยการรอไว้เลือก เลือกมาแล้วยังรอไว้เลือกอีกสมัยหนึ่งนี่นะครับ มีคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ มาเป็นหลักในการคิดอะไรของบ้านเมืองเนี่ยนะ มันไม่ใช่หรอกครับงั้นจะมีผู้แทนราษฎรไว้ทำไมครับ จะมีสภาผู้แทนราษฎรมีรัฐสภาไว้ทำไมครับ นะแต่ในขณะเดียวกันนั้นอยู่ในกำกับของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติซึ่งตั้งโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคอสอชออย่างนี้นะครับ ถามว่าบ้านเมืองมันจะไปได้ไหมมันไปไม่ได้หรอกครับ เราอย่าไปเถียงในสิ่งเหล่านี้ฮะสิ่งเหล่านี้คือความจริง สิ่งเหล่านี้คือ ประโยชน์ และโทษ ที่ประชาชนได้รับ นะประโยชน์หมายความว่าถ้าแก้ได้ก็เป็นประโยชน์ต่อประชาชนแต่ถ้าแก้ไม่ได้ก็เป็นโทษสำหรับประชาชน คอยดูต่อไปครับ ในวันพรุ่งนี้ จะมีการเปิดประชุมวิสามัญ รัฐสภาเพื่อพิจารณาวาระที่สามของการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญปีหกสิบครับ บางฝ่ายฝ่ายค้านผลักดันบอกว่าต้องโหวตวาระที่สาม แต่ซีกรัฐบาลและสวนะ ก็ไม่ต้องการให้โหวต หรือต้องการคว่ำแม้กระทั่งนายวิษณุเครืองามนะครับ ยังชี้แนะออกไปด้วยซ้ำไปว่า ก็ให้อยู่เฉยๆ แม่ทุเรศมากนะครับขออภัยครับ นะนี่นักกฎหมายนะฮะนักกฎหมายคสชครับ บอกว่าก็อยู่เฉยๆครับก็คือไม่โหวตนั่นแหละ นะชี้นำไม่ให้โหวตนะเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ถ้าโหวต ร้อยทั้งร้อยผมเชื่อว่าไม่รับร่างวาระที่สามครับ ไม่ผ่านวาระที่สามร้อยทั้งร้อยทีนี้เรามาดูกันสักนิดหนึ่งก่อนท่านผู้ชมครับ หลายฝ่ายก็พูดอีกฝ่ายหนึ่งพูดอีกแบบอีกฝ่ายหนึ่งพูดอีกแบบหนึ่งฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วจะต้องไปประชามติเสียก่อนหรือไม่ แล้วค่อยมาเริ่มเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่า ไม่จำเป็นเมื่อมันเดินมาถึงวาระที่สามแล้วก็เดินหน้าต่อไปแต่หลังจากผ่านวาระที่สามแล้วก็ค่อยเอาไปประชามติ เมื่อมีการแก้ไขเรียบร้อยแล้วจึงจะไปประชามติอีกครั้งหนึ่ง เมื่อวานก็มีคำวินิจฉัยกลางของศาลรัฐธรรมนูญออกมานะครับ ก็ชัดแล้วล่ะครับว่า ก็เหมือนกับที่ คำวินิจฉัยย่อนั่นแหละครับคือหนึ่ง รัฐสภามีอำนาจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะฮะอันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สอง ประเด็นที่สอง ศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่าการสถาปนารัฐธรรมนูญใหม่ต้องเป็นอำนาจของประชาชน พูดง่ายๆนะครับจะทำรัฐธรรมนูญใหม่ต้องเป็นอำนาจของประชาชน แล้วก็ไปตีความถ้าอ่านคำพิพากษาก็ลักษณะเหมือนกับว่าการแก้ไขมาตราสองร้อยห้าสิบหกเพิ่มวงเล็บหนึ่งเข้าไปนั่นนะ เปรียบเสมือนหรือว่าเป็นแก้ปัญหาในเรื่องหัวใจของรัฐธรรมนูญเหมือนกับการร่างทั้งฉบับแปลว่าคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ ก็เลยบอกว่าจะต้องไปประชามติก่อน คำถามต่อไปก็คือว่ามันจะต้องประชามติเมื่อไหร่ครับ ในมุมความเห็นของผมในฐานะนักกฎหมายพูดกันแบบตรงไปตรงมาครับ กฎหมายไม่ได้ ขอไปฮะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นไม่ได้วินิจฉัยในเรื่องเงื่อนเวลานะครับ ดูให้ดีครับ ศาลรัฐธรรมนูญเพียงวินิจฉัยว่า นะการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยตามที่มีการร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องมีการประชามติเสียก่อน นั่นก็หมายความว่าถ้าประชาชนอยากจะมีรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยก็ให้ประชามติซะก่อนว่าจะเอาไหมจะมีไหมรัฐธรรมนูญใหม่ แต่ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องไปเริ่มประชามติตั้งแต่เริ่มแรกก่อนเสนอยตินะครับ ศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดเงื่อนเวลาครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ สามารถผ่านวาระที่สามไปได้ครับ พรุ่งนี้สามารถโหวตวาระที่สามได้ครับไม่ผิดนะผมยังไงผมว่าไม่ผิด นะเพราะศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดว่าคุณจะต้องประชามติเมื่อไหร่ วันไหนหมายถึงว่าครั้งแรกนะครับไอ้ครั้งที่สองแน่นอนมีกำหนดเวลาอยู่แล้วคือก่อนทูลเกล้าถวายฎีกานั้นจะต้องไป ประชามติอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งแรกศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ไม่ได้วินิจฉัยนะครับว่าจะต้องไปประชามติเสียก่อนแล้วค่อยเริ่มวาระที่หนึ่งหรือว่าผ่านวาระที่หนึ่งผ่านวาระที่สองไปแล้วเอาไปประชามติก็ได้ นั่นก็หมายความว่าถ้าไม่ได้กำหนดเงื่อนเวลา ศาลรัฐธรรมนูญเพียงแต่ตั้งคำถามว่าให้ถามประชาชนก่อนว่าอยากมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไหม ถ้าประชาชนอยากจะมี ก็ให้ดำเนินการ ให้มีรัฐธรรมนูญใหม่แต่ถ้าประชาชนไม่อยากจะมีก็จบไป นั่นก็หมายความว่าณเวลานี้นะครับ ผ่านวาระที่สามไปแล้วสามารถนำไปถามหรือไปประชามติได้ครับ แต่ถ้าประชามติออกมาแล้วประชาชนไม่รับหรือไม่เอาไม่ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญปีหกสิบก็จบไปฮะก็ตกไปเท่านั้นเองครับ นะไม่ใช่ไปประชามติตอนนี้หรือว่าจะต้องเสียไปทั้งหมด หลายคนบอกว่าอย่างนายไพบูลย์นิติตะวันพวกสวนะครับหลายคนที่ตะแบงตะแบงออกไปนะบอกว่าเฮ้ย นะเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ถือว่าโมฆะมาแต่ต้นไม่ใช่ฮะ ศาลถ้าโมฆะศาลรัฐธรรมนูญจะต้องวินิจฉัยว่าที่ผ่านมานั้นกระบวนการเป็นโมฆะครับ จะต้องวินิจฉัยอย่างนั้น นะว่าที่ผ่านวาระที่หนึ่งมาจนถึงวาระที่สองรอวาระที่สามนี่เป็นโมฆะ แต่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้วินิจฉัยอย่างนั้นนั่นก็แสดงว่าที่ผ่านมามันสมบูรณ์ ในขณะเดียวกัน ศาลรัฐธรรมนูญก็รองรับ คำวินิจฉัยไว้ด้วยว่ารัฐสภามีอำนาจในการที่จะแก้ไขได้ครับ นั่นก็หมายว่าที่ผ่านมาทั้งหมดนั้น มีอำนาจในการทำได้ครับจนถึงปัจจุบัน นะเพราะฉะนั้นอย่าไปตีความกันเพื่อที่จะลากรัฐธรรมนูญต่อไปเลยครับ รัฐบาลต้องมีความจริงใจในการแก้รัฐธรรมนูญนะครับ อย่า ไปเล่นปาหีอย่าไปโกหกประชาชนไปวันๆว่าจะแก้ว่าจะแก้แต่ความจริงคือไม่แก้นะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องแสดงความจริงใจครับ นะ หลายครั้งหลายคราวนะครับท่านถูกมองว่าท่านไม่มีความจริงใจในเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเลย ประกาศต่อสภาว่าจะต้องมีการแก้และถือว่าเป็นวาระเร่งด่วนของรัฐบาลเร่งด่วนอะไรครับ ฝ่ายรัฐบาลเล่นเกมมาโดยตลอดนะครับ ผ่านวาระหนึ่งวาระที่สองก็มีสสพรรคพลังประชารัฐบวกสว นะฮะก็ไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญอย่างนี้ถือว่าเล่นเกมไหมล่ะครับ ถึงมาเล่นนี้พอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยทั้งๆที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้วินิจฉัยว่าที่ผ่านมาเป็นโมฆะนะครับยังสมบูรณ์ครับ ตราบใดที่ไม่ได้วินิจฉัยว่าเป็นโมฆะก็คือสมบูรณ์เพราะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่ารัฐสภามีอำนาจแก้รัฐธรรมนูญได้ นั่นก็หมายความว่าทุกอย่างมาสมบูรณ์ครับเพียงแต่ว่าหลังจากนี้ไป นะเมื่อผ่านวาระที่สามแล้วจะมีการตั้งสสรอย่างไรนะครับหรือการพิจารณาของสสรนั้นจะต้องมีการประชามติถามประชาชนเสียก่อน นะว่าท่านต้องการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญปีหกสิบหรือไม่ นะครับซึ่งผมเชื่อว่าถ้าถามประชาชนวันนี้ครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ต้องการที่จะแก้รัฐธรรมนูญปีหกสิบครับ เพราะสพรรคประชาธิปัตย์ก็ดีภูมิใจไทยก็บอกว่าเอ้าเราจะต้องแก้รัฐธรรมนูญไม่ใช่หรือครับ ก็ลองใจกันดูครับ แต่พอประชามติ ปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยโอ้ยไม่สนับสนุนก็จะได้เห็นกันครับแต่พรรคฝ่ายค้านเขาสนับสนุนอยู่แล้วครับ นะครับนี่คือประเด็นพรุ่งนี้ที่จะต้องคอยติดตามพฤติกรรมของสส รัฐบาล พฤติกรรมของสว และพฤติกรรมของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลครับ คราวที่แล้วเนี่ยนะวาระที่หนึ่งก็มีรัฐมนตรีนะครับโหวตสวนมตินะฮะ โหวตสวนนะครับ ทั้งๆที่เรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยบอกรัฐบาลเป็นผู้นำเสนอด้วยไม่ใช่หรอครับ นะฮะแต่รัฐมนตรีโหวตสวนเฉยแล้วครับนั่นคือไม่อยากแก้รัฐธรรมนูญฮะ นะครับวันนี้ขอเอาสามเรื่องเต็มๆนะรอดูวันพรุ่งนี้เรามาพูดคุยกันว่าวันพรุ่งนี้วาระที่สามตกหรือเลื่อน อ่าตกหรือเลื่อน นะเลื่อนเพื่อไปทำอะไรหรือไม่จะเลื่อนเพื่อประชามติก่อนหรือว่าโหวตผ่านวาระที่สามไปก่อนแล้วค่อยประชามติแต่ความจริงแล้วนะครับต้องโหวตผ่านก่อนครับ นะ แล้วค่อยไปประชามติเพราะถ้าไปประชามติก่อนเกิดประชาชนไม่รับสมมตินะครับมันก็จะเสียค่าใช้จ่ายหลายพันล้านครับ และกฎหมายประชามติก็ยังไม่ออกฮะตอนนี้ก็ยังอยู่ในชั้นกรรมาธิการวิสามัญอยู่เลย นะยังไม่ผ่านเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปประชามติก่อนได้อย่างไรมันเป็นไปไม่ได้ นะในกระบวนการแล้วมันเป็นไปไม่ได้จะต้องผ่านวาระที่สามก่อนนะครับอันนี้ก็เอากันแบบตรงไปตรงมาครับในความเห็นของผมนะเวลานี้ก็คือเดินต่อได้เลยครับ ใครที่มาขู่บอกว่าโหวตแล้วจะติดคุกก็ให้มันติดไปครับ นะก็ให้มันติดไป นะศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยมาเขาไม่ได้บอกเป็นโมฆะนี่ครับเมื่อไม่เป็นโมฆะก็ต้องเดินต่อได้ฮะเพียงแต่ต้องเพิ่มขั้นตอนก็คือต้องประชามติก่อน นะหลังจากนั้นค่อยเดินหน้าต่อไปเมื่อพิจารณาเสร็จแล้วก็มาประชามติอีกครั้งหนึ่งรวมเป็นสองครั้ง นะทางออกของประเทศต้องแก้ปัญหาด้วยความจริงและความจริงใจครับ ถ้านายกรัฐมนตรีไม่มีความจริงใจในการแก้ปัญหาเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญแล้ว ประเทศนี้ลำบากครับไม่ว่าเศรษฐกิจไม่ว่าการเมืองไม่ว่าสังคม นะแล้วคุณจะเอาประเทศไปกันแบบนี้ใช่ไหมครับผมว่าประชาชนไม่ยอมฮะ นะวันหนึ่งก็ต้องลุกครับวันหนึ่งต้องลุกยังไงรับประกันได้เลยและมันจะหนักครับ เอาละครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้กรุณาติดตามกรุณากดไลค์กดแชร์ผมจำนงค์ ไชยมงคลจากลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่สวัสดีเข้ามานะครับยกนิ้วมาก็เยอะสวัสดีมาก็เยอะก็ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ